教育。เร็วอย่าขอเยี่ยจ้ะ
แหนมแหนมแต่ไม่ดักเลยเดี๋ยวบ้า
气。
เออมาจากที่นี่โทชิง ดักเลยในแบยอ่ะมาจ่อ เอาที่กระเจนในแกแบยพี่อ่ะ
这个这个把小是姐姐呢，老个但是。
เอาวันนี้ โทชิงมั้ง
กลอนกว่าหือบ่ อืมก็บ่ดู
สวัสดีนะครับผม สวัสดีเช้าวันใหม่ที่บ้านคุณยายนะครับ วันนี้เราก็จะเก็บข้าวของ แล้วก็เราจะเดินทางกลับบ้านนะครับ เราจะมาอีกทีก็เมื่อไหร่ไม่รู้นะ น่าจะเดือนหน้าหรือไม่ก็เดือนไหนนู่นเลยนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้คุณดิดก็เก็บของเสร็จแล้วเหลือแต่ผมแหละที่เก็บของยังไม่เสร็จนะ อืม จะช่วยบอก จะมีวิธีจะมีเกทุดอนยันที่เนี่ยป่ะ
这谁呀？也在这考了六肯定，
เออ
我好推你。
เอาวันนี้
也那个也没钱你了，也个也了呢，
จะมีมั้งมันจะมีเกตเกทุเดี๋ยวทอดชาที่เดี๋ยวทอดชา
你听。
ป้าบัวอยู่ตาบ่
老六啊，有些什么也在那推，这今年也会跑个大米去爸爸，
นอนได้ต่อตื่นมานอนได้ทั้งวันเหมือนกันนะ
เลโลเออมันอยู่นี่อุบะก็ดามิอุบะก็
สุดยอดจริงๆเลย
อืม ดว่าเดดามิอะตัวอุ
结果就还我还包啊我，伊来还给他我呢，到后来你过，
สุดยอดจริงๆเลย
Adalah
那，
ya.
你过你还得来门啊你的，你还包给我，老了还去过啥？
ตอนนี้
เอาจะก็เศร้าดอกปู้
你个，
ตอนนี้จ้าหรอ
你要他叫个，
ฮะ
你要他叫个，
ลูกอะไรอาจารย์
我个。
พริกพัน
อ๋อ
เจ้าก็เรียกพริกพันเหรอ
พริกพันธุ์แต่แห้ง
ก็นั่นแหละ
mà vô có có gì lo
เขาอยากกินไงเขาบอกเขาอยากกิน
đó nó là một ngà thằng ngà này ta
สั่งแล้วมั้ง ยาย
họ cả họ cho có sao
ฮะ
สั่งแล้ว
สั่งแล้วคุณยายสั่ง
cho nên nè là vô cụ
ไวจัด เมาง่ายสั่งง่าย
อืม
nó có chỗ miệng có ô có họ cho sao
อุ้ยเยอะ
ô cho sao
โอ้ย
ô ô sao những cái này
อย่าคลิปมันเหรอ
จะกลัวnó
อย่าคลิปมันเหรอเอ้ยอย่าลืมมีดนะ
บ้านกูมีมีแต่ แต่แห้ง
ครับทุกคนตอนนี้นะผมก็ได้เก็บข้าวของเก็บสัมภาระอะไรเสร็จแล้วนะครับเตรียมตัวที่จะกลับบ้านแล้วนี่คุณยายก็ทำหน้าเศร้าแล้วนะครับใช่ไหมคุณยาย
เออคุณเดียว
โอ้ย
โอ้ 那佛萨
ก็เดี๋ยวก่อนกลับเนี่ย ทุกคนอยากจะรู้ไหมครับว่าทำไมคุณยายเนี่ยอายุมั่นขวัญยืนนะครับสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูยาอายุวัฒนะของคุณยายนะครับที่คุณยายเขากินนะแต่ละวันกิน
เออ อืม
ในชีวิตประจำวันนะครับ
เรา
ว่า
เราจะมาเฉลยพร้อมกัน
ใช่เราจะมาเฉลยพร้อมกันนะครับทุกคนครับนะ เดี๋ยวให้คุณยายพาไปดูกันแล้วกันว่าแต่ละวันเนี่ยกินอะไรบ้าง
就那的不。
แล้วก็ อยู่ยังไงทำไมถึงแบบแข็งแรงขนาดนี้
วันนี้เราก็ได้รับสารเคมีนั้นเต็ม
อืม ใช่วันนี้เราก็ได้รับยาของคุณยายนะครับเต็มๆเลยนะครับนะได้กินไปฟอดหนึ่งนะครับผม
ๆเพราะว่านั้น
ฟอดหนึ่งนะครับนะเออรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยนะจริงๆนะเฮ้ยเฮ้ยคุณยาย
เฮ้ย
<laughs> มาไปไปดูกันนะครับว่าทำไมคุณยายถึงอายุยืนนะครับผมไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะแข็งแรงนี่ อยู่กับสัตว์นะครับ ไปคุณยายพาไปดูหน่อย ยาอายุวัฒนะของคุณยายเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ พี่ๆอาจจะ สยองก็ได้นะครับผม
โปรดใช้วิจารณญาณ
<laughs> ถ้ารู้ถ้ารู้ความจริงนะครับผม
อาจารย์บอกเลยโปรดใช้วิจารณญาณ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายแป๊บนึงคุณยายจะไปไหนนี่ผมจะให้คุณ เอ่อคุณผู้ชมดูนะครับไอ้นี่ก็คือโอ้โหแมงวีบินออกมาเต็มเลยนะครับผมอันนี้เป็นน้ำดองของอะไรนะไอ้ละกำนะครับ นี่คุณยายเขาก็กินนะทุกคนนะ อืมกลิ่นเดี๋ยวผมดมก่อนนะ
那你要个去，那你家去。
อีนะออบยายก็ไปกันไม่ได้ คุณยายบอกว่ากินได้นะครับแต่ว่าผมเอ่อไม่ชิมดีกว่านะคุณยายบอกว่าให้ผมชิมนะบอกให้ผมชิมแต่ว่าผมไม่ชิมนะให้คุณยายชิมดีกว่าอืม นั่นแหละอือหือเป็นยังไงคุณยาย
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยนะ
อื้อหือ โอ้ไม่เอาไม่เอาครับเกรงใจครับคุณยาย
เดี๋ยวไม่พอกินเอาดิ
นี่ผมบอกแล้วนี่คือ เอ่อยาคุณยายนะครับที่คุณยายกินแล้วสุขภาพแข็งแรงนะอันไหนมีอะไรไหมไหนไหนไหนหม้อดูดิ ตะตะโดตะโดตะโดครับเกิดหนูมารุ่นหนูวันนี้เนี่ย ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
那么多嘞。
เดี๋ยวชิโดเอิมแล้วรุ่น
哦哦，我靠，这边闹嘞就飘，哦，这个多多，
อืม นี่ครับ
这边闹嘞就飘个多多。
อ๋อผักกูดเนี่ย เออผักกูดไปเอามาจากไหนเนี่ยคุณยาย อันนี้นะทุกคนนะอย่างแรกนะครับผมปกติเนี่ย ยาที่ดีที่สุดของคุณยายก็คือเหล้านั่นนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเหล้าไม่มีนะช่วงนี้
อีมาตาโดก็บ้า
ปลูกข้าวผลผลิตได้น้อยนะครับก็เลยต้มเหล้าไม่ได้นะถ้าต้มเหล้าก็ไม่มีข้าวกินนะครับ ถ้าคุณยายมีข้าวที่เพียงพอเนี่ยคุณยายก็จะต้มเหล้านะช่วงนี้มาก็เห็นแบบเงียบๆนะครับผมก็ไม่ค่อยแบบเฮฮาเท่าไหร่เพราะว่าเหล้าไม่ลงคอนะครับถ้าเหล้าลงคอนี่คึกคักกว่านี้อีกทุกคน เมื่อเช้าก็ได้เติมไปกึ๊บหนึ่งนะอารมณ์ก็ดีขึ้นเยอะเลย
那那个来回多
แต่แต่ตอนนี้หายแล้วไง
多了。
ตอนนี้ตอนนี้หายละที่ทุกคนเขาชอบดองอะไรก็ไม่รู้นะไอวิดูมาละพี่ปนอสอ่ะ
呃，可惜啥？可惜啥？就在要问你到。
อืมเนี่ยเขาจะชอบดองชอบอะไรก็ไม่รู้นะครับ ของกินเขาแต่ละอย่างนี่ผมก็อย่างที่ผมบอกไปนะมันก็อืมสยองดีนะครับ <laughs> ผมบางอย่างนี่ผมก็ไม่กล้ากินนะทุกคนเออแต่คุณยายเขาอยู่แล้วก็ใช้ชีวิตแล้วก็กินแบบนี้จริงๆนะ อืม อย่างเช่นอันเนี้ยอันเนี้ยผักดองอะผักดองอยู่ไหนไม่รู้ อันนี้ไม่ใช่ นี่ผักดองเขานะทุกคนนี่ นี่เขาดองเองนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่นะอันนี้จะเป็นพวก ผักอย่างเดียวนะกินข้าวไม่มีอะไรเลยพวกเนื้อไม่มีเลยนะครับ อืม ไปคุณได้ แล้วก็จะตัดโดบาลุนออกคนเดียวคนเดียวนี่
哦，但到过年节过年节的去。哦。
อืม ไปเจ้าหมาลงไป ฉลากว่าจะกะ ใครที่อยากอายุยืนนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงก็ลองทำตามคุณยายได้นะครับผม
你脑子他到位了，哦，那多少了嘛？
นี่คุณยายบอกว่าคุณยายกินทั้งหมดเลยนะผักพวกนี้นะครับผมนี่ไอ้นี้ต้นอะไรนะไอ้นี่ไปต้มกินได้เนี่ยผมไม่รู้เนี่ย เออจะหวานหวานนิดหน่อยนะครับไอ้นี่ไอ้นี่ใบอะไรนะใบบัวบกนะครับผม ขึ้นรอบบ้านเลยนะใบบัวบกพวกมะเขืออันนี้ก็เป็นมะเขืออะไรเนี่ยมันจะขมมากเลยนะมะเขือเลยนะดิด
เรียกไม่ถูกเหมือนกันในนี้มะเขือ
อืม นี่นะครับ พวกมะละกอนะครับ ก็กินเนี่ยไอ้ดอกมะละกอเนี่ยคุณยายเมื่อเช้าก็ไปย่างกินนะผมเห็นนะ
ตัวผู้ไง
รสชาติก็จะขมๆเขาบอกว่าขมเป็นยานะครับ
อืมมะละกอตัวผู้จะเป็นดอก
อืม กินทุกอย่างนะกินทุกอย่างบริเวณ เอ่อรอบๆบ้านที่เขาปลูกเนี่ยอันนี้มะนาวนะครับผมโอ้ทุกคนมะนาวนี่ดกมากเลยนะครับผมดูดิ เอาหลุดไปละ
อันนี้ก็อันนี้ยอดนี้อะไรวะ
รู้ไปเลยมั้ง ฟักทอง
ไม่ใช่
ตะโก้
บวบ
ตะโก้ตะ
ไม่ใช่ไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไรออกถ้ามันสุกมันแดงๆส้มๆอ่ะที่มันจะมีคล้ายๆน้ำนิดนิดนิดอะไรนะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันละ
เรียกชื่อแม่งมันติด
อืมไม่ไม่น่าเลยนะ
เออไม่น่าพูดเลยมัน
<laughs> ไม่น่าพูดเลย
อ่ะ จะอ้อยจะจะจะ
<laughs> นึกชื่อไม่ออก
ไอ้อาเขามาคือ
ไอ้พวกนี้ก็อะไรเนี่ยดิด เอาไว้ดูมาละ
ขมิ้นครับขมิ้นครับ
กระแกะ
ขมิ้นครับนี่
ฮะ
ก็
ขมิ้นขมิ้นขมิ้นนี่เจอป่ะหัวหัว
เออกับมิ้น
แต่ย่ออ่ะ
เขาก็กระแกะเลยออกจากที่
ไม่ใช่ไม่ใช่ขมิ้นเขาบอกไม่ใช่ขมิ้น
ไม่ใช่ขมิ้นเหรอ
อืมแต่ต้นมันคล้ายขมิ้นนะ
มีขา โอ้แต่ยังแน่ยังเนี่ย
ข่าเหรอ ข่าไม่ใช่
ข้าแบบโอ้ตาโดอืม
ข่า
อ๋อมันคล้ายๆขมิ้น
ข่าไง
โอ้ยายตัวแตกเลย
<laughs>
เด็ดทีเดียวตัวแตกเลย
ไม่ใช่ข่านะดิดนะ
ไม่ใช่
อ่าอันนี้ก็คล้ายๆส้มปล่อยนี่กินได้ไหมเนี่ยคุณยายเอาไว้ดูมาละ
อีได้จะติดจะ
อันนี้อันนี้มันเทศ
那就那个多么，那
ฮะ อืม
อันนี้
包围够，
อันนี้มันกินได้เนี่ยไอเนี้ย
นี่ก็
那包围。
ไอยอดมันไงเป็นผัก
อืมหอมดีนะ
อ๋อเป็น
อืมหอมหอม
เราก็ลืมกินเลยนี่กินได้เนี่ยอร่อยอยู่
อืม เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยอะโวคาโดเหรอ
ไหน
ไม่ใช่นี่หว่าไอ้ต้นนี้ต้นเนี้ย
ไม่ใช่
ต้นอะไรวะเนี่ยดิด
ไอ้นี่ มะม่วงหิมพานต์
อ๋อเนี่ยนะ
อืม หอมดิ
อืมคุณยายนี่ปลูกผักไว้เต็มบ้านเลยนะครับ
ทุเรียนก็มีนะ ทุเรียนเขาปลูก
ใช่ทุเรียนก็มีนี่สับปะรดก็มีนะ
สับปะรดก็มี
เนี่ยซาโปโล
ทุกคนเนี่ยในสับปะรดนะ ผมว่าที่คุณยาย สุขภาพดีด้วยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่ด้วยแหละนะทุกคนนะไม่มีมลพิษจาก
อืม
ควันรถนะอันนี้ก็มีส่วนนะครับ
ก็อยู่ตรงนี้มันไม่มีสารเคมี
ใช่ไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคือ
ทุกอย่างมัน ใช่ เอออันนี้ก็
เห็น พวกผักที่คุณยายปลูกแล้วมันขึ้นสวยขึ้นดีขึ้นดกอย่างนี้น่ะมันเกิดจากดินที่ดีนะครับผม
อ่ะเอาเอาไว้เอาไว้เขาแล้วเอาไว้หุ่นออก
ดูมือเขา
บอกอ้ออ้อตาปลู
อื
อ้อตาปลูอ้อตา
ม
ตา
อืมอืมอืมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะต้นอะไรเนี่ยทุกคนมีใครรู้บ้างเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ เราไปดูโรงเหล้าของคุณยายดีกว่าเผื่อพี่ๆที่ยังไม่รู้นะไปไปไปคุณยายไปไปทางนู้นไป
นี่ยาอายุวัฒนะดู
ยาอายุวัฒนะนะครับผมอันนี้ก็ดองอีกแล้วนะครับหนอนขึ้นเต็มเลยนะอันนี้
ลอง ลูกน้ำเต็มเลย
หมากนะครับลูกหมากลูกหมาก มีแต่หนอนทั้งนั้นเลยคุณยายกินจริงๆนะครับกินแบบนี้เลยทุกคน
กินมันต้องมาล้างก่อนไงปอกเปลือกก่อน
อืม
เอาไว้พอคลี
คลีง
คลีออซาตี
อ๋ออันนี้ทุกคนนะอ่า
อืม
มันจะมีมันมันจะมีหัวมันไม่ใช่มันนี่มันจะมีหัวมันข้างใต้นะในใต้ดินเนี่ยมันจะมีหัวมันสามารถที่มากินได้นะครับผมคือกินแทนข้าวได้เขาบอกว่าสมัยก่อนที่มีการ
สู้รบ
สู้รบกันนะครับหนีมาฝั่งไทยเนี่ยหนีอพยพมาฝั่งไทยเนี่ยเขาก็จะใช้นี่แหละหัวของไอ้เนี่ยต้นเนี้ยที่เป็นเถาๆแบบเนี้ยเอามาทำ กินนะครับกินแทนข้าว นะ นี่
ต้น
อาคาเนี่ยเขาที่สักละเหลือตะโก
โอเค โอเคไม่ใช่
ตุกว่าก็
<laughs> บอกนี่ขัดผมอย่างเดียวเลย
อันนี้ผมสงสัยจังเลยนะคุณยายผมสงสัยอยู่แล้วอวินมาดูมาละ
เออตะบาลอ
อ๋อ
ไหว้เจ้าที่ใช่ป่ะ
อันนี้นี่ใช่เขาไหว้เจ้าที่ไงเขาไหว้เจ้าที่อืมเขาบอกว่าเป็นศาลเจ้าพ่อนะเป็นศาลเจ้าพ่อเนี่ยเนี่ยเขาไหว้เขาขอเขาขอขมาบ้างเขาขออธิษฐานขอนู่นขอนี่นะครับผม
ชอบที่
ก็จะเป็นแบบนี้นะก็จะมีเนี่ยพวกเหล้าพวกเครื่องเซ่นไหว้นะครับให้เจ้าที่เจ้าทางนะ
ยายยายคนนี้นับถืออะไรนะ
เขานับถือเขาเรียกว่านับถืออะไรนับถือบรรพบุรุษอะนับถือพวกเอ่อ
บรรพบุรุษจ้ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่านะ
อืม
พวก เจ้าป่าเจ้าเขาอะไรพวกเนี้ยแล้วก็บรรพบุรุษที่เสียไปนะ คือคนที่อยู่ในป่าก็จะนับถือแบบนี้นะครับ
นี่กล้วยป่าสุกแล้วจังแก
เอาเขา
อ่าลองชิมให้ดูดิ
แม่อย่าไป
อ่ะพี่นอกเหรอ
ไปป่าดอก
มันมีมันมีแต่เนี่ยมีแต่เม็ดแต่กินยากอ่ะดู
นุ่มมั้ง
อ่ะให้ยายกินดิ
เนาะเนาะ
อันนี้
ยายกินได้นะ
อาข้าอ้อ
อ่ะพี่นอกเหรอ
จอมดิ ดอนอ้อเนี่ยอ้ออีเดี๋ยวไปคิดว่า
ทำไมอ่ะ คุณยายบอกว่ากินได้นะแต่ว่าอย่าไปกินเม็ดมันนะครับ
กินเม็ดมัน
อืม ผมบอกแล้วคุณยายนี่ไม่ธรรมดานะครับคนนี้ อยู่ในป่า
ของจริง
กินแบบป่าๆนะครับ แล้วเขาก็เลี้ยงไก่ไว้เต็มนะแต่เขาไม่กินนะ
เขาไม่กินไก่ไง
เขาไม่กินนะเขาสงสารไก่เขาบอก ถ้าถ้าเราจะกินอ่ะกินได้ ฆ่ากินเลยแต่ว่าผมไม่ฆ่าดีกว่านะครับ วันนี้ก็เดินชม
นี่นี่นี่
รอบๆบ้านคุณยายนะเพราะว่าตั้งแต่มาก็ยังไม่ได้ถ่ายทุกคนดูเลยอะ
นี่นี่กาแฟนี่กาแฟ
นี่ต้นกาแฟนะครับสายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะ นี่ยังไม่สุกนะทุกคน นี่มาดูลงเหล้านะครับผมเอ้ยไม่ใช่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
อ๋ออันนี้ยายเขากินน้ำกึบน้ำก่อนนะ
นี่ทุกคน วิธีกินน้ำก็ง่ายๆกินแบบนี้เลยนะครับผม กินแบบนี้เลยป่ะคุณยาย
อืมอืม
นอทิ้ง
อืม
อืมคุณยายบอกว่าใช่กินน้ำ
ไหนลงเหล้าไม่ใช่นี่มันนู่นเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนู้นตรงนู้น
ไปไปดูลงเหล้า
เราไปที่อื่นดีกว่าไปไปนู้นก่อนดีกว่า
လဲတာ
แล้ว
หมดแล้ว
นี่เลยช่วยละมันได้นี่เลยดีแล้ว
လဲတင်လဲကတူတာနမဟာကျနာတဲ့ဟာ
อืม
လေ တို့လေစီကလာဆာလေကိချုံကိုကြလေ
อ้าว ที่ไปดักแล้วล่ะ
စီကလေအဆစမီပွား
สมุกลัว
นี่นี่ต้นทุเรียนของยายเรานี่
มันมีต้นต้นที่ใหญ่กว่านี้อ๋อฝั่งนู้นไหนดิด
ใช่ไหม เออ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อ๋อพี่อันนี้วินเออตุเรซ่าเออซาทอดเลย
โอ้
ทอดดีป่ะ
โอ้ โอ้เล่นเลยบ้านนี่ใช่บ้า
จิ ซาดีป่ะหมอโอ้โหหลายปีแล้วนะคุณยายบอกว่า ยังไม่ออกลูกนะครับผมแต่ว่าทุเรียนคุณยายเนี่ยต้นใหญ่แล้วนะเดี๋ยวก็จะไปไหนคุณยาย
ให้ให้ให้สิคลอดโอ้เลยนี่
คุณยายเดินเท้าเปล่านะทุกคนนะ
อันนี้
แต่ผมนี่ยังไม่กล้าเลยนะไอ้ดิดกล้าเปล่า
เนี่ย
โอ้โหนี่มาอยู่คุณยายได้ไม่นานนะใช้ชีวิตเหมือนคุณยายเลยใช่ป่ะ อ่านี่ผลไม้นะครับผม
ไป ไปกันให้ไปให้
อ๋อไอ้ต้นต้นที่เรากินเมื่อกี้ไง
ผลไม้ผลไม้ ใช่
เฮ้ยทางชันนะ
คุณยายบอกเดินจน ชินแล้วอ่ะเอออันนั้นผมขอสักลูกหนึ่งได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวไหมคุณลุงเนี่ย นั่นแหละ
อ่า พอดีก็เดือดเพลือหรอ
ฉันอ่อนไปเรียนก็ว่ามั่ว
บาลี อืม อืม
เราว่าฉันเนี่ยแต่ไปที่ฉันตีลูกนะ
<laughs> มามาคุณยายขึ้นมา
อันตรายเลย
ไม่มีใครอันตรายเท่าคุณยายแล้วคุณยายเนี่ยอันตรายสุดละ
เออในย่านนี้ใช่ไหม นั่นไปไปดู
<laughs> ย่าน ย่านนี้เขาเขาปกครองนะ
อืม
อืม
ไปดูลงเหล้าไป
เขาพี่เรียกว่าใส่มามันนะ
ฮะ
เรียกว่ารุ่นใส่
เลย เนี่ยผมที่ได้
เรียกเขาชุดนี้ เนี่ยทุกคนครับเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับผม รสชาตินี้มันจะเปรี้ยวขนาดไหนยังไม่รู้นะ อืม
อือหือ
เปรี้ยวหวานเด็ด เนี่ยต้องกินต้องกินเม็ดนายมันนะทุกคน
เปรี้ยวถึง เปรี้ยวถึงใจ
อือแต่มันก็ยังมีความหวานอยู่หน่อยๆนะดิดนะ
อืม อีลี่
เลย
นี่เปลือกมันก็กินได้ทุกคน ก็ ไม่ต้องล้างนะครับอยู่แบบคุณยายก็กินแบบคุณยายนะ สุขภาพจะได้ดีนะครับแล้วก็แข็งแรงเหมือนคุณยายด้วย
อืม กาแฟปลูกเยอะนะ
อ๋อเราที่เคยเป็นให้กับคนใส่บอก
อืม พริกดกอ่ะ
อย่างเปรี้ยวอ่ะ
ดูเลยพริกโคตรดกเลย
ไอ้ดิดเปลือกมันนี่เปรี้ยวกว่าเม็ดมันอีกอะ
ใช่เหรอ
อืม พี่เลยจ้า
那那是接触，
อืม แล้วก็เนี่ย
那那个一起来一家。
อืม ปีที่แล้วที่ผมมานะ เขาก็ต้มเหล้าให้ดูนะทุกคนนะแต่ปีนี้ ไม่มีนะอ่ะแล้วแล้วหม้อต้มเขายายคุณไปไปไหนเนี่ย เอาพี่เนอะเออเนอะตัดดูใส่เขามา
这多最近还给你来了么过你吧？
อืม คุณยายเอาไปไว้ตรงนู้นนะครับทุกคน กินไม่ได้กินแล้วนี่ อืม ข้อชาบได้มั้ย
他的不好，呃，别注意到。
นี่แหละครับทุกคนก็ที่ผมพาทุกคนไปดูเนี่ยเป็นอาหารที่คุณยายเนี่ยกินในชีวิตประจำวันนะครับนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักทั้งนั้นเลยนะครับเนื้อเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีนะนานๆจะมีทีนะครับเวลาลูกหลานเขามาเนี่ยก็ไปเที่ยวป่าก็อาจจะมีเนื้อกลับมาให้เขากินบ้างคุณยายเนี่ยอยู่คนเดียวไม่ใช่ว่าไม่มีใครมาหานะครับลูกหลานเขาเนี่ยมาหาอยู่แล้วนะครับผมเดือนละครั้งนะครับผมเดือนละครั้งเนี่ยเขาขึ้นมาแล้วเขาขึ้นมาดูคุณยายนะครับแล้วก็อยากจะบอกพี่ๆว่าอาหารของคุณยายนะที่ผมให้ดูแต่ละอย่างเนี่ยบางอย่างผมก็ไม่กล้ากินนะเพราะว่าผมดูแล้วมันผมคิดว่าท้องผมไม่น่าจะรองรับอาหารพวกนั้นได้นะครับผมอาจจะท้องเสียก็ได้นะแต่คุณยายนี่กินแบบปกติเลยนะครับบางอย่างเนี่ยมันมีทั้งมันมีแมงหวี่มันมีแมลงมีหนอนขึ้นนะทุกคนไม่รู้เขากินเข้าไปได้ไงนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นยาวัฒนะนะพี่ๆอยากอยากอายุมั่นขวัญยืนนะครับก็ลองดูนะครับผมลองกินดูเหมือนคุณยายนะครับเจ้าคุณยาย ใช่ไหมครับ
<laughs> 那就不吧。
อืม ผักบางอย่างเนี่ยมันมีรสขมนะ เขาบอกว่าขมเนี่ยเป็นยาอยู่แล้วนะครับผม อืมแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับอารมณ์ดีนะครับผมยิ่งมีเหล้านะทุกคนนะอารมณ์จะดีกว่านี้นะครับแต่เสียดายวันนี้ที่เรามาเนี่ยก็มีเหล้าแต่ว่ามีน้อยเกินไปนะเขาบอกว่าน่าจะเอามาเผื่อสักขวดหนึ่งนะครับเขาจะได้แบบเออมีความสุขกว่านี้นะ
อืม
<laughs> เขาบอกว่าเราเอามาน้อยเกินไปนะครับแต่ครั้งนี้เรามาเนี่ยเขาก็กินไม่เยอะนะทุกคนนะกินเฉพาะตอนก่อนกินข้าวเนี่ยสักสองเป๊กสามเป๊กนะครับผมแต่ปีที่แล้วที่ผมมาเนี่ยโอ้โหยกเป็นแกลลอนนะทุกคนนะไปไหนก็ยกกึ๊บอ่ะไปไหนก็ยกกึ๊บนะ
ตอนนั้นข้าวสารมันเยอะ
ใช่ตอนนั้นข้าวสารมันเยอะเรียนข้าวสารเยอะไม่ไม่เหมือนปีนี้ปีนี้ข้าวสารได้น้อยนะครับว่าแกก็ทำคนเดียวไงไม่มีใครมาช่วยทำไงได้แค่นี้ก็โอ้โหถือว่าเก่งแล้วนะขนาดผมเนี่ยยังทำไม่ได้เลยนะครับนี่ถังหญ้าตัดไม้ฟันหญ้าอะไรพวกนี้โอ้โหมันเหนื่อยนะทุกคนนะแล้วก็
ต้องมาจุด
แดดก็ร้อนด้วยนะครับผมแต่คุณยายนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะผมนี่ยอมใจจริงๆนะครับ
อืม
เอาทำไมยายทำหน้าอย่างนั้นนะมามันมาสักเลยล่ะ
呃，那个妈咪来了，大包一呢。
<laughs> นี่นะครับคุณยายเนี่ยผมชอบมากเลยนะเขาอยู่กับป่านี้แบบคือการแต่งตัวนะครับผมเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยกลมกลืนกับธรรมชาติเลยนะครับอย่างเช่นนี่ผมเนี่ยเคยสระไหมนปีนคูบแล้วก็
喂，
อ๋อเขาบอกว่าสระนะทุกคนนะแต่ว่าคุณยายเนี่ยแปดสิบกว่านะครับอันนี้เป็นผมที่อยู่กับเขาแบบตั้งแต่เกิดนะครับแล้วก็ผมไม่ร่วงด้วย
为的不闹咋，
ทุกคน อืม
为的不闹咋听。
สระกับอันนี้
เขาสระผมกับไอเนี่ยน้ำมะนาวเขาบอก
มะนาวอืม
อืมนี่แปดสิบกว่านี้ผมไม่งอกนะแล้วก็ผมเนี่ยยังดกอยู่เลยนะทุกคนจริงๆคนอายุแปดสิบกว่านี้ผมน่าจะงอกหมดแล้วนะดิดนะ
อืม
อันนี้มันงอกแค่บางเส้นไงเดี๋ยวผมจะให้ดูเท้าคุณยายนะครับนี่เท้าคุณยายนี้หนามากๆเลยนะ <laughs> เท้าด้านไปหมดแล้วนะทุกคนนะนี่เล็บนี่ก็อันนี้คนป่าจริงๆนะครับดูเล็บดิ แต่เล็บนี้แกน่าจะใช้มีดตัดแหละอืม ขาผมยังบางกว่าขาคุณยายทุกคน ผมไม่สามารถที่จะเดินเท้าเปล่าได้ในป่านะครับแต่คุณยายนี้เดินแบบชิวๆเดินแบบสบายๆนะไม่ต้องห่วงเรื่องแบบ หนามตามขาเลยนะครับต่างหูนี่รู้สึกว่าวัยรุ่นมากเลยนะดิด
อืม
ดูเขาดิมันไม่ใช่เงินนะถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่เขาจะใช้เงินหรือว่าใช้ไม้แบบอันใหญ่ๆทุกคนใส่เข้าไปนะครับแต่ตอนนี้เป็นต่างหูของเด็กวัยรุ่นนะ
อืมน่าจะหลานเอามาฝาก
อืมแต่คนสมัยก่อนเขาจะเจาะหูเลยนะเจาะหูแบบรูใหญ่ๆด้วย ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมกับดิดก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วทุกคนแล้วก็จะล่ำลาคุณยายแล้วนะครับเมื่อกี้ได้ยาก็
哎，那个，哦，
นะผมเนี่ยชวนคุณยายกลับไป ที่บ้านนะครับกลับไปฝั่งไทยคุณยายบอกว่าไม่ไปนะครับผมเขาบอกว่าเขาไม่ชอบอยู่ที่นู่นนะอยู่ที่นู่นแล้วหัวจะระเบิดนะทั้งเสียงลำโพงเสียงรถเครื่องเสียงคนนะครับเขาบอกว่าเขาอยู่แล้วเขาปวดหัวนะอยู่แบบนี้เนี่ยสบายใจกว่าเยอะนะครับอืมเขาบอกว่าอยู่แบบนี้มันมันดีกว่านะดีต่อสุขภาพจิตด้วยแล้วก็สุขภาพกายก็ดีด้วยใช่ไหมคุณยาย นี่ก็
嗯。
เอาเห็นไหมคุณยายเนี่ยบอกแล้วกลมกลืนกับธรรมชาติขนาดผีเสื้อนี่ยังมาเกาะผมเลยดูดิ นี่
哎，就提点这的吧，
<laughs>
你切。
โอเคทุกคนก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเอาข้าวของก่อนไปดิปะแล้วก็เราก็จะเดินทางกลับบ้านเลย เราก็จะได้ลาคุณยายตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวว่างๆแล้วเราค่อยมาเที่ยวหาคุณยายใหม่นะทุกคนนะ คุณยายก็ถามผมหลายรอบแล้วเออเมื่อไหร่จะมาเที่ยวหาอีกนะครับถ้ากลับไปรอบนี้ผมบอกว่าน่าจะเอออีกนานอะ น่าจะ ประมาณสักสองสามเดือนนะ
อืม
คุณยายเนี่ยอยู่คนเดียวนะทุกคนแล้วก็คือบางครั้งเนี่ยเขาก็เหงานะเขาก็มีแคนอยู่อันหนึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยแคนเขาเนี่ยมันใช้งานไม่ได้นะครับผมมันมันเสียไปแล้วเขาก็ฝากผมเนี่ยเอาไปซ่อมผมก็ไม่รู้จะไปซ่อมที่ไหนนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนคุณยายอยากจะได้อันใหม่ด้วยแหละเพราะว่าเวลามันเป่าแล้วเสียงมันจะไม่ออกเลยทุกคนเออก็ใครใจดีก็ลองดูให้คุณยายหน่อยนะครับผมแคนนะอันนี้เพราะว่าแกอยู่คนเดียวบางครั้งแกก็อยากจะแบบมีเครื่องดนตรีนะครับผมเป่าเล่นเอาวิมอเล่นนี่นะเลยว่าบ้าบอบเนี่ยก็ชื่อเนี่ยนปี
อุ้ย 哎，吹吹的吹吹吧，还一路的，啊，不都里头。
ครับคุณยายบอกว่าโอ้เกรงใจมากเลยนะแบบ เพราะว่าราคามันแพงนะเพราะของคุณยายที่ซื้อมาเขาบอกว่าแปดร้อยนะแคนเขาบอก
哎呢，
เขาบอกว่าแปดร้อยนี่ถือว่า
啊，好去头，那好个叫我，
แพงนะสำหรับเขาเพราะว่าเขาอยู่ในนี้
แต่ละแล้วจะมาเนี่ย 他ว่า
เขาไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับแต่ว่าเขาอยู่ได้
是给他丢。
อ่ะ ไปแล้วนะคุณยาย อ่ะกอดหน่อยผมบอก จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนนะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
เฮ้
อืม
บันปะมึงเลย อ่ะพอเลยพอพอแม่บ้านนี่เพื่อมีจีน่ะเออเพื่อจีน่ะเก
อืม ดิ
这我是嘛那他。
โอเคผมไปละ กินแล้ววะเออโอเคไปกลับบ้านกัน ไปกันเลย
阿外面跑跑的来来那草个莫那来外的那个。
แม่ ดิด เวลาให้ร้องเพลงให้ฟังไม่ยอมร้อง
ไม่ร้องไม่ร้องทีอย่างนี้เราจะลาเข้านี้ร้องเลยอ่ะ
อืมพอเราจะกลับบ้านนี่ร้องใหญ่เลยนะครับทุกคนครับ
ร้องใหญ่เลยอ่ะ
เหมือนคุณยายไม่อยากให้เรากลับหรือเปล่า
น่าจะเป็นไปได้
阿外面跑跑的来不草个莫那来外把那达。阿老米不挂莫跑乌拉比那别来来那喽。那我
โอเคทุกคนเรากลับบ้านกันเลยนะครับผมลาคุณยายเสร็จละอย่าเข้าภายหมอพี่
那是真正的靠派耶。
อ๋อรองเท้าผมอยู่นี่นะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับไปด้วยแล้วก็
靠派耶，真的靠派。
กลับไปแวะหาพ่อของอาจารย์เชนด้วยนะครับไม่รู้ว่าแกอยู่บ้านหรือเปล่านะ ถ้าอยู่ก็จะแวะหาเขาสักแป๊บหนึ่งนะทุกคน เอากาแฟกาแฟไปให้เขาด้วยนะครับเพราะว่ายัง มีกาแฟอยู่ในกระเป๋าที่ยังกินไม่หมดนะทุกคน โอเค เดี๋ยวว่าพี่ตับเลยตับเลย
เดี๋ยวแล้ว
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ไปทุกคนเดินทางกลับบ้าน ตอนนี้ผมกับดินนะครับก็ได้ขึ้นมาอยู่บนบ้านของพลันดำนะครับ แต่พลันดำเนี่ยไม่อยู่บ้านนะทุกคนคาดว่าน่าจะไม่อยู่บ้านมาประมาณหลายวันแล้วแหละเพราะว่าข้าวก็ไม่ได้หุงนะครับไฟร่องรอยการก่อไฟก็ไม่มีนะครับ ไม่รู้ว่าเขาไปไหนนะเขาอาจจะลงไปข้างล่างนู่นนะครับไปหาปูหาปลาหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมกับดินเนี่ยจะเดินทางกลับไปที่บ้านของผมนะกลับไปเอาข้าวของแล้วก็เราเนี่ยจะเดินทางกลับบ้านนะครับ เออตอนแรกว่าจะมาเที่ยวหาพลันดามข้างในพลันดามไม่อยู่นะครับทุกคน บ้านก็ว่างเปล่าเลยไม่มีอะไรนะครับผม
เขาน่าจะไม่อยู่น่าจะไล่มาแล้วดูมันทำเข้าทำความสะอาดเรียบร้อยหมดบ้าน
อืมใช่ น่าจะไม่อยู่หลายวันแล้ว หรือว่าเขากลับ กลับบ้านที่ไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อืม เดี๋ยวเราไปกันเลยไหม
ไปไปเลย
จะได้กลับบ้านกันเลย
ใช่พอตอนนี้จะบ่ายโมงแล้ว
ครับผม ครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมขอกลับบ้านนะ ไปเจอกันที่บ้านผมนะครับ กลับไปเอาข้าวของก่อนที่ทิ้งไว้นะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับ ผมกับดิดนะครับ ก็ได้แวะกลับมาเอาของที่กระต๊อบที่บ้านผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางยาวๆเลยนะครับ ไม่พักแล้วนะรอบนี้ ก็ กลับไปถึงบ้านเลยนะ แล้วก็ผมเนี่ยจะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เลยนะครับผมหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ เกี่ยวกับวิถีชีวิตชาวบ้านนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนของผมเพื่อนดิดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ แล้วก็มาติดตามชมนะครับว่าเราเนี่ยจะไปไหนกันนะ ไปถ่ายใครที่ไหนยังไงนะครับผม โอเคครับ ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ